สวัสดีครับผมวันนี้เข้ามาเจอกันอีกแล้วครับ มีเข้ามาอีกแล้วครับผม คันนี้ไม่รู้ว่าเป็นคันที่ 2 ที่ 3 แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันครับผม คันนี้เป็น Kawasaki Z900 นะครับผมปี 2017 สีน้ำเงินของแต่งก็มีนะครับของแต่งก็มีนะครับ เป็นนี่เป็นตัว SE นะครับ สวยๆเลย Z900 ดาวแค่ 5,000 บาทนะครับผมมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมยางเหลือๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ จานเบรกก็คือใสเลยนะจานเบรกก็คือใสเลยนะนี่ คือเหลือเยอะมากครับพร้อมใช้เลยใช้ยาวๆนะโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะมีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาด้วยนะครับผม ไฟหน้าใสๆเลยครับไฟหน้าใสๆนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งมาด้วยนี่ คงเดิมครับคงเดิมอยู่นะข้างบนนะกระจกเดิมปลอกเดิมนะมือเบรกมือคลัตช์ก็เดิมๆเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะแฟลลิ่งด้านซ้ายก็ด้านขวาก็สวยนะตัวนี้มันเป็นน่าจะเป็น รอย ขีดข่วนนิดๆนะครับเนี่ยนะเนี่ยเช็ดออกอยู่นะผมไม่แน่ใจนะ สวยๆเลยนะโดนอะไรมาไม่รู้รถไม่ล้มไม่ชนนะครับผมการันตีนะนี่เครื่องด้านขวาก็สวยๆเลยท่อสวยๆใสๆเลยนะนี่เครื่องด้านในก็สวยๆเลยนะ Z900 ปี 2017 ท่อเนี่ยทำมาสวยมากเลยนะครับนะแต่มีตัว ไม่ได้เชื่อมนะครับแค่เป็นตัวยึดเฉยๆนะใส่น็อตยึดนะแต่สวยๆเลย JP Leasing 10,000 กว่าบาทนะผมว่านะคันนี้นะแล้วก็มี ครอบ บางคนหลังก็ คาร์บอนด้วยสวยๆเลย นี่ แล้วก็ อันเขาเรียกอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะอันนี้นะ คาร์บอนเหมือนกันแล้วก็มีท้ายสั้นแต่งมาด้วยสวยๆยางหลังก็เหลือๆนะ สวยๆเลยคอตินท่อนนะคอติสวยๆเลยเนี่ยผ้าเบรกก็เหลือเต็มเลยนะนี่จานเบรกก็คือใหม่เลยอะ จอดเยอะจอดเยอะคันนี้จอดเยอะ นะสวยๆนะครับผมนี่โซ่ก็ใช้ได้ยาวๆนะเหลือๆเลยนะโซ่เป็นโซ่เดิมจากโรงงานอยู่นะนี่รูหมุด โซ่เดิมจากโรงงาน จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมีด้านนี้ก็สวยๆนะด้านซ้ายนะคืออันนี้น่าจะเป็นเขาเคยใส่ที่ครอบมานะเจ้าของคนเดิมน่าใส่ที่ครอบมาเนาะแล้วก็มีรอยนิดหน่อยนะนี่รอยนิดหน่อยรอยครอบกลมๆเลยนะ ดู สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม Kawasaki Z900 ปี 2017 เนาะลูกค้าคนไหนกำลังมองหาอยู่นี้ จัดได้เลยนะครับผม ผ่อน 4 ปีน่าจะ 5,000 นะผ่อน 5 ปีน่าจะ 4,000 นิดๆประมาณนั้นเนาะผ่อนสบายๆแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลือกเลยครับผมไม่ว่าจะผ่อนกี่ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วแต่ลูกค้าเลยครับคันนี้ดาวแค่ 5,000 บาทจบเลยดาวแค่ 5,000 บาทจบเลยนะครับผม Kawasaki Z900 ปี 2017 เอกสารครบ book service ครบเล่มพร้อมโอนนะครับสำหรับลูกค้าอยากจะซื้อสดเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับโหร้านไบค์ช็อปนี้ หามาสวยๆอย่างเดียวครับผมรถการันตีเลยนะไม่ล้มไม่ชนนะครับผมไม่ล้มไม่ชนนะถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วว่ารถเคยล้มเคยชนมาเอามาคืนนะครับเอามาคืนให้คืนเงินตามจำนวนเลยนะไม่ต้องกลัวซื้อจากร้านไบค์ช็อปอุ่นใจแน่นอนครับผมมีรับประกันอีกรับประกัน2เดือนหรือ 1,000 กิโลนะครับผมรับประกันเครื่องระบบไฟทุกอย่างนะ 1,000 2 เดือนหรือ 1,000 กิโลถ้ามีปัญหา service ให้ฟรีทุกอย่างเนาะก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้นะพร้อมไส้กรองแล้วก็เช็คเครื่องระบบไฟ เช็คแบตเช็คน้ำมันเบรก เช็คน้ำหล่อเย็นผมเช็คให้ทุกอย่างนะครับผมไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานเลยนี่สวยๆเลยครับท่อแท้นะครับท่อแท้นะ JP Racing นะหมื่นกว่าบาทน่าจะหมื่นกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะ Kawasaki Z900 ปี 2017 นะคันนี้ดาวแค่ 5,000 บาทจบเลยสีน้ำเงินด้วยนะสวยๆเลยนะ สีนี้หายากเหมือนกันนะครับนะราคานี้นะ ราคาจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับทักมาคุยกันก่อนได้หรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนี่สวยแบบนี้เลยนะโดยรวมถือว่าสวยสวยมากเลย นะรถพร้อมใช้งานนะครับผมมี ไฟเลี้ยวตามงตาแมวใส่ให้เรียบร้อยไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะนี่นะมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับผม นี่ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 26,000 กว่าโลเอง26,000 กว่าโลเองครับไมล์ไม่เยอะนะครับผมรถปี 2017 เจ้าของคนเดิมรถบ้านมือเดียวนะคันนี้นะรถบ้านมือเดียวเลยนะเจ้าของคนเดิมเขาไม่ค่อยได้ใช้นะก็เลยว่าอยากจะขาย ก็เลยไปจัดมานะสวยๆนะ โอเคนะครับผมมาลองฟังเสียงท่อหน่อยเนาะมาลองฟังเสียงท่อหน่อยนี่ JP Racing เอาแบตไม่มีแล้ว โอ้แบตไม่มีแล้วครับผมแบตไม่มีแล้วครับต้องขอโทษด้วยนะครับผมแบตไม่มีแล้ว คือ แบตมันเป็นแบตเดิมจากลูกค้าครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตให้ใหม่เลยไม่ต้องกลัวนะโอเคนะครับผมนะฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมใครที่สนใจก็รีบทักแชทได้เลยนะครับมีเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น MT ก็ได้ MT ก็มีนะครับผม MT 03 MT 07 MT 09มีหมดนะครับผมมีหมดนะนี่ข้างบน07 07ก็มี09ก็มีแล้วก็03ตัวใหม่ก็มีนะครับผมราคาบอกไม่แพงนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะใครที่สนใจก็รีบทักแชทได้เลยหรือแอดไลน์ใต้คลิปไปเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ ทำไมสตาร์ทไม่ติดเนาะ แบตน่าจะมีแล้วมั้งเราฟังเสียงท่อหน่อยดิ อ๋อแบตไม่มีละ แบตไม่มีแบตไม่มีโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ